ทุกคนรู้ไหมคะว่าคำว่าเหล่านอกจากจะแปลว่าแก่แล้ว เขายังสื่อความหมายอื่นได้อีกค่ะ เขาสื่อความหมายว่าอะไรได้บ้าง วันนี้หงหล่าซือและหล่าซือพี่ฮั่นจะมาสอนค่ะ เริ่มจากความหมายแรกเลย เหล่าสามารถแปลว่ามาก มากมาก มากเลยทีเดียว สุดๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไกลมาก ออกเสียงว่าเหลาเหยียน สถานที่ที่ไกลมาก เหลาเหยียน的地方เขารีบกลับมาฉลองตรุษจีนกับคนที่บ้านจากที่ที่ไกลมาก他从老远的地方赶回来和家人过年ตั้งนานแล้ว老早เขาแต่งงานตั้งนานแล้ว มีลูกตั้งนานแล้ว他老早就结婚了老早就有孩子了。
老หรือ老是ยังสามารถสื่อความหมายได้ว่ามักมักจะประจำเสมอตลอดตลอด ยกตัวอย่างเช่น คนนั้นมักที่จะจ้องมาที่ฉันตลอดเลย那个人老盯着我看หรือ那个人老是盯着我看แฟนมักที่จะถามฉันเสมอว่ารักเขาหรือไม่女朋友老是问我爱不爱他เขามักที่จะชอบกัดเล็บตัวเองเนี่ยประจำหรือเสมอเสมอ他老是爱咬指甲ถ้าชอบในความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดบวกกดหัวใจด้านขวาครับ